เดี๋ยวคลิปนี้มา ดูเสี่ยโจ้กันหน่อยครับ
รีบรถเนาะ
เอาสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
โอ้เสีย รถดำอ่ะ
รถดำจอด
จอด
ครับฝนตกรายวัน
อ๋อ ตอนนี้เอาไปไหนพี่
เอาไป เช็คไปวัดขนาดแล้วซื้อใหม่
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
ทำไมอ่ะมันใช้ยังไง
มัน เล็ก
อืม
มันเล็กมันลอย
มันไม่เสมอเบ้าเขาเหรอ
มันไม่เสมอ roller
อ๋อ
ครับมันลอยประมาณนิ้วหนึ่งอะ มันเล็ก
มันไม่ใช่ของของมันเหรอข้างใน
มันไม่ใช่ของมัน มันเล็กกว่าสิบห้าเอง
อืม อืม
เอาใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่ง
ตอนนี้เปลี่ยนขนาดล้อนำด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนล้อนำเนี่ยมันสึกแล้วนะสึกเลยแหละบาร์มันเหลือน้อยแล้ว
อ๋อ ครับ
ก็เปลี่ยนเลย
อืม
เปลี่ยน
อืม
แล้วก็จะไปเติมลมเปลี่ยนลมด้วย
ครับ
เปลี่ยนแก๊สด้วยแก๊สหมด
อ๋อ
ลมก็หมด
แล้วสีอ่ะยังไม่ทำบ่
สีซื้อมาแล้วยังไม่ได้ทำ
เอาสีอะไรอ่ะ
ต้อง แก้ช่วงล่างก่อนครับแล้วค่อยทำสี
นี่
ช่วงล่างต้องแก้ใหม่
อ๋อ
มันรกอ่ะมันทำมันแทรกเตอร์ผ่าใช่ไหมมันรก
ครับ
เลยตัดออกแล้วก็จะทำบาร์ขึ้นมารับไอ้ roller ต่างหากใหม่
อืม
ไม่งั้นมันรก มันดูรก
ทำไมเขาถึงว่าแท็กเตอร์ผ่ามันเป็นยังไงพี่แท็กเตอร์ผ่าเนี่ย
เหมือนเอาของแทรกเตอร์มามาผ่าออกนะ มาผ่าแปลงมาทำช่วงล่าง
ช่วงล่างนี่นะ
อืม
อ๋อ
เนี่ยตัดไอ้พวกนี้ออก มันรกมันทำมารกแล้วดินมันชอบเข้าไป ไปอุดอยู่ไงมันทำความสะอาดยาก
ใช่ อืม
อันนี้เราแค่ทำบ่าขึ้นมารับ roller สองข้างง่ายดีตรงนี้ตัดออกให้มันโล่ง
ครับ อืม
เหมือนรถเกี่ยวที่รถเกี่ยวที่มันทำทุกวันนี้มันจะทำโล่ง
โล่ง
เนี่ยมัน
เหมือนเหมือนเหมือนเกษตรเนาะมันยากเนาะ
นี่ยากมันนี่ง่าย แต่ยากมันทำมันรกเฉยๆนี่แหละ
ล้างยาก <laughs> อืม
มันทำให้มันโล่ง
ทีนี้ก็โล่งแล้วเนาะ
ครับโล่งแล้วก็ทำบ่าขึ้นมารับ roller ข้างบน
อืมอืม ตอนนี้ก็
จะดูโล่ง
สวยเลย
ต้องแก้ช่วงนี้ก่อนแก้ก่อนแล้วค่อยทำสี
ตัดทั้งสองข้างเลย
สองข้างตัดหมดแล้วตัด
อืม
ลมหมดแล้วนะว่าจะไปเติมลมจะเอาลมใหม่
ล้อนำทั้งสองไหมข้าง
แล้วนำทั้งสองแล้วครับอันนั้นอันนั้นคลอนหมดแล้ว
เปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนทั้งสองเลย
เปลี่ยนทั้งสองมันคู่เลย
อืมให้มันจบเนาะ
มันคลอน ครับ มันคลอนหมดแล้ว แก้ช่วงล่างให้มันได้ก่อน
ครับ
ปรับแต่งใหม่บิ้วใหม่ก่อนแล้วค่อยทำสี
อืม
ทีเดียวเลยให้มันจบ
แต่ roller ก็ใช้ได้หมดเนาะ
ครับ roller ใช้ได้หมดแตกลูกเดียวเดี๋ยวค่อยหามาเปลี่ยน
แต่ลูกเดียว หาลูกมือสองเนาะจะได้เท่ากัน
ว่าจะหามือสองอยู่มันจะได้ใกล้เคียงกันถ้ามือหนึ่งมันจะหนาเกิน
ครับ
หนาเกินมันจะ
อืม
กินลูกเดียวมันจะหนักมันแตกเอาอีก
อืม
โล่งเลยครับ
โล่ง โซ่ก็ยังดีอยู่เนาะ
โซ่ยังดีเลย
อืม
โซ่ยังดีมาเลยเนี่ยโซ่ โซ่เรือเต็มบุ๊กก็เรือเต็ม
อันนี้เชื่อมใจทำไม
นะ เจียปัดปัดปัดแล้วก็ เจียออตาเวียโอ้ยเชื่อมออตาเวีย แข็งแรงแต่ บาตราไปกระทุ
ตัวนี้ไม่ไม่ถางไงพี่
โอ้ย ไม่ถาง
อืม ได้ได้ศูนย์นี่มั้งเนาะ
ได้อยู่ครับเช็คดูแล้ว
ได้ศูนย์อยู่
ครับแค่ตัวนี้มันคลอนเนี่ยล้อนำตัวนี้ฝั่งนี้คลอน
อืม
เหมือนมันเอาล้อนำมาใส่มาใส่คนละคนละคนละตัวกัน
แล้วเสริมแผ่นนี้ไม่ดีกว่า
เดี๋ยวต้องเอาไอ้นั้นมาใส่ดูก่อนครับเอาตัวใหม่มาใส่ดูก่อน
อืม
ของเก่ามันไม่ work แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันมันบิดบิดแล้ว
อืมใช่
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมัน
อ๋อ
ตัวเนี้ยมันบิดบิดแล้ว
อืม เอาใหม่เลย
จะเอาใหม่
หลายตังค์กันนะ
ใส่ใหม่ทั้งชุดเลยอันนี้ก็คลอน
อืม ตกไปตัวละกี่บาทนะ
ต้องดูก่อนตอนนั้นมันสองพันกว่าบาทต้องดูว่าตอนนี้มันขึ้นแล้วหรือยัง
อืม ขึ้นนั่นแหละ
ข้างหนึ่งนะ
น่าจะขึ้นแล้วแล้ว
น่าจะขึ้นอีกแล้วแหละเพราะเหล็กมันขึ้นราคาขึ้นหมดขึ้นตามกันหมดแล้ว
เออ ครับ
เปลี่ยนใหม่เลยให้มันดูสวยหน่อย ทำให้มันดีไปเลย
ทำมาดีไปเลย นี่ครับ
บิวให้มันดีไปเลย
สบายเลยอ่ะ
เออที่จะลงตนามัน ฮะ
เอฟ ซี รอติดตามชมผลงานอยู่ครับ อัดฟาง เสี่ยโจ้
ทำให้มัน บิวให้มันดีก่อนครับ
ตอนนี้
เอาให้มันแจ่มเลย
ตอนนี้งบหมดไปเท่าไหร่แล้วพี่ที่ซื้ออะไรมา
มัน สี่ห้าแสนแล้วล่ะ
ตอนนี้นะ
เหล็กมันแพงเมื่อวานก็ซื้อเหล็กมาสองสามชิ้นสองพันกว่าบาท เหล็ก
สี่ห้าแสนแล้วโห
แพงมากเลย เหล็กแพงมาก
อืม
เหล็กแพงมากแล้วก็ไปซื้อพวกสีพวก ทินเนอร์พวกสีพวก
อืม
อะไรมาหมดแล้ว
ถึงว่าเราเห็นพวก ไปหาซื้อพ่วง
แพงมาก
ซื้อพ่วงมาตัดเอาเหล็กไปขายเพราะว่ามันได้ราคา
อืม พวกพวกซื้อรถเก่าซื้ออะไรเนี่ยมาตัดเอาเหล็กชำแหละเอาเหล็กไปขายเนี่ย
เออ
ได้ราคาดี
ได้ราคาดี
ครับเหล็กมันราคาแพง ชั่งกิโลก็จริงอ่ะบางทีแต่มันก็มันคิดราคาสูงไง
ครับ
มันก็แพงอยู่ดีแหละ
อืม
ราคามันขึ้นหมดแล้ว เดี๋ยวขัดทำสีหน่อย
อืมแต่พี่จะไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับว่าจะไป
อ๋อ
พอดีพักเที่ยงพอดีช่างเราไปกินข้าวครับช่างไปกินข้าวก็เลยผมว่าจะไปเอา
เที่ยงพอดีกินข้าวก่อนเนาะ
เอาลมแล้วก็จะไปแวะไป ดูอะไรนิดนึง
อืม
ไหนๆก็ไปแล้วว่าจะแวะไปดูอะไร
อันนี้เปลี่ยนที่ไหนพี่ที่เมือง
ไปเปลี่ยนตรงแยกบ้านพลวงอ่ะที่เมืองครับ
อ๋อ
ครับ
ทุกวันนี้ซื้อเหล็กที่ไหน
เหล็กซื้ออยู่ไอเตียทำไรครับ
เยอะไหมเตี๋ยทำไรบุรีรัมย์เนี่ย
ไอเหล็กเศษจากโรงงานอ่ะตะกี้เห็นกองหนึ่งเยอะอยู่นะพอผมไปดูอีกทีเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไปเข้าบุรีรัมย์ไปซื้อ
อืม ครับ
เหลือแค่สองเส้นเขาเอาเหมาไปหมดเลย
อื้อหือ
ครับเขาเหมาไปหมดเลยไอ้ชิ้นไอ้พวก ร้อยห้าสิบอ่ะ
ครับ
เศษร้อยห้าสิบที่ก็ตัดเหลือจากโรงงานนะเหล็ก
อืม อืม
เขาเหมาไปหมดเลยราคามันถูกนะ
มันก็ดีกว่าเราไปซื้อของใหม่เนาะ
ใช่ครับดีกว่าซื้อของใหม่
โอ้เหล็กแพงจริงๆครับผมทุกวันนี้
แพงมากเลย เส้นหนึ่งมีแต่เกือบเกือบสองพัน เส้นเส้นเต็มหกเมตรนะ หน้าสี่อ่ะ
น่ากลัวครับผม
เกือบสองพันครับ
ของแพงนี่
แพงมากเลย เหล็กแพงใครทำอะไรช่วงนี้นะ ต้องงบ งบถึงๆหน่อย
คิดว่าราคาจะลงไหมพี่
ครับไม่ลงหรอกผมว่านะ ลงยากพวกนี้ขึ้นแล้วอ่ะ
น้ำมันล่ะ
น้ำมันนี่ก็ยิ่งยากเลย
อืม
ขึ้นทีละบาทสองบาทใช่ไหมลงทีเนี่ย ยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์
อืม
ขึ้นสองรอบลงขึ้นสองสามรอบลงรอบเดียวไงนะ มันก็ขึ้นอีก ยากอยู่
คนที่มีพวกเครื่องจักรนี่จะรู้เลยเนาะ
ครับ
อย่างเราที่ใช้ไม่ค่อยอะไรเราไม่รู้หรอกแต่คนที่เขามีเครื่องจักรเยอะๆทำงานพวกรถเกี่ยวข้าวรถไถครับ
อะไรอะไรก็ขึ้นตามตามตัวหมดนะอะไรเอาอะไรพวกอะไรเนี่ยพอ
อืม
ทั้งเหล็กทั้งขนส่งเนาะ
อืม
เออทั้งเหล็กทั้งขนส่งมันก็ ขึ้นตามตัวหมดเลย แต่ละตัวขึ้นหมดเลย
นอกนั้นก็โอเคแล้วเนาะ
ครับโอเค
พวกเฟรมพวกอะไรก็โอเค
เช็คช่วงล่างใหม่หมดครับ
อืม
เอาให้มัน เนี้ยบไปเลยก่อนที่จะทำสีก็เช็คใหม่หมด เช็คใหม่หมดเลยโซ่ไม่มีปัญหานะโซ่โอเคนะ ทั้งโซ่ทั้งบูท
ไป จะทำสีอะไรก่อนพี่
ก็จะรองพื้นรองพื้นแล้วก็ทำช่วงล่างน่าจะเป็น
รองพื้น
ก็จะเอาสีเหลืองอะ
สีเหลือง
ครับ
อ๋อ
ไม่สีเหลืองก็สีเขียวตอนนี้ซื้อมาแล้วสองสี
อืมอืม
ครับ ช่วงล่าง ไม่สีเหลืองก็สีเขียวเพราะตู้ข้างบนมันเป็นสีแดงอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
มันต้องตัดกัน
ครับ
เฟรมตั้งแต่ล่างลงมานี่สีหนึ่งอันนี้อีกสีหนึ่ง
อืม
ครับ มันจะได้ตัดกัน สีจะได้ตัดกัน
โอเค
วันนี้ทำท่าเหมือนจะฝนนะเมื่อเช้าเนี่ย
<laughs>
ปล่อยๆมาแล้ว
คนจะมา
ผมออกพายุเข้าอีกนะสองสามวันนี้เนี่ย
อืม
ยังไม่หมดสักที
เอาแล้วดุมดุมไอ้ตัวอัดฟางดุมล้อดุมอะไรพี่
ดุมตัวไหน ดุมล้อมันนะ
ล้อมันอ่ะเออ ไม่ขายบ่
หาอยู่แต่มีใครหานะ
ขายเท่าไหร่ ไหนดุมมันกี่รู
น่าจะหก
อ๋อนี่ใช่ไหม นี่เหรอนี่ว่าดุมมัน
อันนั้นดุมอีกข้างหนึ่ง ตัวไหน
นี่เหรอ นี่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ดุมอีกข้างหนึ่ง
ดุมดุมสวยไหม โอ้
สวยนะ มันไม่โคลนเนาะ ไม่โคลน
ครับ ได้อีกข้างหนึ่งเหมือนกันไหมพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก ข้างหนึ่งเหมือนกันครับ ก็ไม่โคลนนะ หกรูเหมือนกัน
อ๋อแล้วพี่ขายเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย ลูกเขาขายกันยังไงไม่รู้
ดุม
ถ้าเอาไปทำ
เทรลเลอร์พวกอะไร
เทรลเลอร์อะไรได้ใช้ได้
อืม หกเหมือนกันไหม
ทำเทรลเลอร์
มันจะหกเหมือนกัน
หกรูเหมือนกันครับ
อืม หกหนึ่ง
แต่ย่างเหมือน ย่างเหมือนนี่ใหญ่กว่าเนาะ
อืม
ตอนนี้อันนี้ใหญ่กว่านี่เล็กกว่า
ครับ
อันนี้ใหญ่อยู่ฝั่ง ฝั่งนี้มันจะรับน้ำหนักเยอะครับอันนี้อยู่ฝั่งนี้ แต่ยางฝั่งนี้เหมือนมันจะหมดแล้ว
อืม
อะไรเนี่ยเหลืออยู่หน่อยใช้ได้
ชุดละพันไป
อะไรนะ
ดุมอ่ะ
ยังไงนะ
คู่หนึ่งพันหนึ่งไป
คู่หนึ่งนะ
อืม
เอาเฉพาะดุมหรือเอาตรงทั้งทั้งหมดเลยทั้งชุดมัน
ฮะ
เอาทั้งชุดมันอ่ะ ทั้งชุดล้อด้วยนะ
แค่ดุมเลย
เอาแต่ดุมมันนะ
อืม
เอาไปวะเพราะมันมันใช้ได้อยู่มันไม่เป็นไรเนี่ยมันมันมันไม่โคลนมาอะไรเลยนะ
ใช่ ใช้ได้ อืม ยังแน่นอยู่เลย
ผมเอาไว้ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี
อืม
เอาไว้ผมก็ไม่ได้ใช้
นั่นแหละ
ถ้าใครเอาไปใส่เทรลเลอร์เอาไปใส่อะไรนี่ใส่ได้
เออเอาใครอยากได้ก็เดี๋ยวมาเอา
ครับ เทรลเลอร์
พันเดียว ชุดหนึ่ง
ดุมสภาพดีเลยเนี่ยไม่มีโคลนไม่มีอะไร
อืม
ไม่โคลนตอนนี้เลย
ดุมพวกนี้น่าจะแข็งแรงนะพี่เนาะ
ครับ ไหนนะเหล็กเนี่ย
อืม
สองนิ้วสองนิ้ว
ดู
เอาไปขึ้นเทรลเลอร์อะไรเนี่ยเนาะ
หกรู
เทรลเลอร์ เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวเล็กคูโบต้าอะไรเงี้ยเนาะ
อืมใช่ใช่
คูโบต้าเทรลเลอร์ไว้ลากฟางลากอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
ครับได้
ครับ
สบายเลย แมคโครเริ่มมาแล้วนะกี้ออกไปสองวันแล้ว ตอนฝนหนักๆออกไปสองวันเลยฝนหยุดเริ่มมา
นี่ อ๋อ
จะมาลอกให้เสร็จเหลือเยอะหน่อย
ของพรเจริญใช่ไหมนี่
ของญาติญาติเขาเขาจะเจริญอยู่แค่บิ่งตรงรั้วนี่ครับตรงนี้
อ๋อ
อันนั้นของญาติเขา
ครับ
ว่าจะเอาให้แกมาเทตรงนี้สองสองคันเหมือนกัน
อืม
มันเจะๆอยู่เวลาฝนมาน่ะมันต่ำกว่าเขาแกมาเททั้งสองคัน ยังต่ำอยู่ ที่ไหนมี roller มือสองขายบ้าง
รถเริ่มมือสอง
มันแตกอยู่ตัวหนึ่งลูกหนึ่งอะ
ทำไงจะหาได้
เอฟ ซี ถาม เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ใคร
อืม
มีแนะนำหน่อยใครเคียงหน่อยเนี่ยเมื่อวิ่งไปหา
ใครมี roller มือสองครับผม
อ่า roller รถเกี่ยว
คอมเมนต์กันได้ครับ
แนะนำให้หน่อย
ขอราคาไม่แพงมากนะ
ครับราคากลางๆแล้วพอใช้ได้เพราะมันจะได้เท่ากัน
<laughs> กลางกลาง อืม
มันแตกอยู่ลูกหนึ่ง อาจจะเอามาลูกสองสองลูกก็ได้เอามาสำรองไว้
ครับ
ครับ เพราะยังไงมันใช้คู่กับรถเกี่ยวได้อยู่แล้ว
อืม
ครับ roller
แล้วรถเกี่ยวยังไงนี่ไม่ไปรีวิวเลย
roller ยังเอ้ยรถเกี่ยวยัง มีแต่คนทักมาแต่ยังไม่เห็นเข้ามาดูเลย
เหรอ
ครับ
เอ
อยากปล่อยเหมือนกันอยาก มันทำหลายอย่างมันเหนื่อย
ครับ
ครับทำแค่อย่างเดียว
เสี่ยโจ้เนี่ยมีรถเกี่ยวอยู่คันหนึ่งครับผมของ
ครับเผื่อเราทำรถอัดฟาง
รถนี่
ออกมาแล้วเผื่อมีลูกค้าเขาสนใจอื่นก็
อืม
อาจจะมา รับต่อเลยอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
รับต่อรถอัดฟาง
อืม
เราไม่ได้ไปต้องลงไปลงรถเกี่ยว
ครับ
เกี่ยวมันงานมันยากครับทุกวันเนี้ยรถภาคกลางมาเยอะ
ยากจริงนะ หากินไม่ทันกันเลยเนาะ
อ่ากินไม่ทันรถภาคกลางภาคกลางมามันวิ่งเอาวิ่งเอาแต่ วิ่งเอาแต่ไร่
อืมให้เราเก็บเนาะ
มัน อ่าเราก็มาต้องมาเก็บงานให้เขาอย่างเงี้ยนะ มันมาตัดราคาเราอีกนะบางทีอะภาคกลางอะ
ครับ อืม
มันวิ่งเอาตัดเอาแต่รวง ฟางก็ไม่ค่อยได้
ของเราเอาจนเนาะ
ของเราเอาจนต่ำๆเพราะมัน แถวนี้เรารู้อยู่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะเขาต้องการฟางใช่
ครับเอาฟาง ตัวนี้นี่เกี่ยวฟางด้วยนะเกี่ยวฟางด้วย
ใช่เกี่ยวเขาเกี่ยวต่ำๆเลยเลย
อืม
เขาเกี่ยวสูงมันก็ไม่ได้ฟาง
เกี่ยวเกี่ยวต่ำๆนี่ไม่ใช่ว่าเราไม่เปลืองน้ำมันนะ
อ่าใช่
เกี่ยวต่ำนี่กินน้ำมันเลยแหละ
ยิ่ง อ่ากินน้ำมัน ข้าวล้มด้วยเกี่ยวต่ำโอ้โหยิ่งแต่นี่เลย
ครับ
ไปช้าไม่ไปไวไม่ได้มันไปเนิบเนิบเนิบ
อืมอืม
เปลืองน้ำมันเรา
เปลืองน้ำมันมาก
แต่ราคาเท่าเดิมนะ
ราคาเกี่ยวเท่าเดิม
อ่าราคาเท่าเดิม
<laughs>
แต่เขาได้วิ่งเอาวิ่งเอาแต่ละแต่รวง
อืม ปีปีที่แล้วกี่ไร่
ที่แล้วได้ประมาณแปดร้อย
แปดร้อยไร่
ครับ
อืม
แปดร้อย
ได้ซ่อมอะไรไหมปีที่แล้ว
ก็มีซ่อมเรื่อยๆเลยเพราะเรา
นี่
maintenance เรื่อยๆไง
อ่า
อะไรที่เรามองว่าอะไรช่วงเกี่ยวอยู่มองว่าอะไรมัน มันสึกหรอแล้วอ่ะ
อืม
ผมก็จะวิ่งไปซื้อไว้พอตกเย็นกลางคืนเราจอดเนี่ยเราก็ซ่อม
ครับ
ซ่อมแล้วตอนเช้าก็ลงงานเลย
อืม
อ่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้จอดเป็นวันไงครับ
ครับ
ไม่ได้จอดเป็นวันเป็นครึ่งวันผมจะวิ่งอะไรก่อนเลย
อืม
ดูตัวไหนมัน มันเริ่มมีอาการแล้วเงี้ยนะ
ครับ
เราก็วิ่งไปหาอะไรไว้ก่อนเลยกลางวัน ตกตอนเย็นกลางคืนเราก็จอดแล้วก็เปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนแล้วเราค่อยพัก
อืม
ตอนเช้ามาเราก็ลุยงานได้เลย ไม่งั้นไม่ได้หรอกเสียเวลา
<coughs>
เสียเวลาเรา
อ่ะโอเค ได้มาอัปเดตข่าวสาร
ฝั่งนี้ขัดมาแล้ว
รถอัดฟางเสี่ยโจ้บุรีรัมย์
กำลังแต่งช่วงล่างอยู่ตอนนี้รื้อช่วงล่างก่อน
กำลังแต่งช่วงล่างอยู่ครับผมก็ติดตามกันตอนต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายขอบคุณมากครับ